Yamaha Value Content กับห้างหุ้นส่วนจำกัดตรัง เอส.ที กลการ เย้
โอ้ยตายวงแล้วนี่ไม่อ่ะยามาฮ่าตอนนี้ตี ตรงนี้นะโยนี่ตรงข้ามโรงเรียนดารุโนไทยเลยนี่ตรงนี้สิโอเดี๋ยวฉันเข้าไปเลยก่อนดิออกไปทอดรถในพวกเราเสือไฟปีไหมไปก่อนดิสิโอ นี่มันใหญ่จังอ่ะ ไม่งั้นกล้าหรอดิฉันหลวงพ่อมาที่เดียวสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องว่าอีมาทอดรถในพวกเป็นข้อกติไหมอะค่ะ
ได้เลยจ้า
พอดีว่าพี่พูดงานเริ่มมาก็ตั้งพูดไว้เลยแกมาลดราคามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ ใช่แน่นอนเยี่ยมเธอเข้ามาได้เลย
อย่างเดียวไม่ถึงร้อยอีกรอบยังถึงร้อยพันร้อยค่ะ
ไม่ต้องใช้เรือจ้ะ
เราได้เดียวเหรอ
มีโปรโมชั่น
จริงไหม
จริง
ว่าวันนี้ได้รอสักค่าก็อย่างดีเลยฝากพวกพวกในประดับไหลชั้น
ไม่ต้องรอห้างได้ต่างคันเลย
ตั้งขั้นเลยเหรอ
ใช่
ดีนะ
ได้เลยเดี๋ยวเข้ามาได้เลย
โอ้ไหนๆเนาะไป
ไปมาเลยมาเลยมาเลย
ห้อง ไปเลย
เฮ้เธอ มาถึงแล้วค่ะศูนย์ยามาฮ่าตรัง เอส.ที ผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการรายเดียวในตรัง จำหน่ายรถจักรยานยนต์ มีศูนย์บริการแบบมาตรฐานยามาฮ่าใช้อะไหล่แท้จากโรงงานเลยเธอ เฮ้ว่ามาเลยฮอกศูนย์เขาใหญ่มากเธอ เธอแค่ผ่านเธอก็เว้นมาแต่ไกลเลยค่ะ มีครบเครื่องสินค้าอะไหล่และบริการให้ครบครัน ตามใจเธอเอารุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นแกลนฟิลาโนเฟลียโนเอ็กแม็กเอ็นแม็กฟาซิโอซีล่าแล้วก็รุ่นอื่นอีกเพียบของเขายังเพนเธอค่ะ แต่ว่าฉันตกใจรุ่นนี้เธอซีโอรถรุ่นฟาซิโอนี่สวยมากเลยค่ะ แล้วเธอแลตาบรรยากาศร้านเขาสบายมาเลยค่ะและสะอาดตาไม่รกรุงรังเธอนะ บริการดีแรงเลื่อนโรงพยาบาลเอกชนเธอว่าตรัง เอส.ที เชื่อนี่คุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าดีมากทำถึงจึ้งมาค่ะเธอลงมาแลตาว่าว่างนี่ก็จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะกาลุยชาติ แล้วทีนี้เขามีใบเซอร์รับรองคุณภาพการให้บริการที่ไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถไฟแนนซ์ถ่ายมันเครื่อง และตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ฟรีในครั้งแรก ให้แน่นอนค่ะ เธอไม่ต้องกังวลใจแล้วเธอไม่ต้องซีเรียสเรื่องเบี้ยแค่มาตัวเปล่าก็แช่งรถรถบานได้ แล้วเขามีโปรโมชั่นเริ่มต้นศูนย์บาท หรือผ่อนแค่เพียงวันละหกสิบบาท ก็สามารถออกรถได้เลย เธอเล่ฉันตาเอามาร้อยหนึงก็ได้รถลบไปซื้อไพรของขวัญปีใหม่พัวแล้วว่าพัวคิดไม่พักเลยน้องเหล่าฉัน <laughs> แล้วทีนี้เขายังศูนย์บริการไล่ซ่าค่าในตรัง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ตรงข้ามโรงเรียนดารุณไทยถนนพระรามหกสาขาสามแยกนี้ย่านตาข้าวห้วยยอด กันตัง และซี่เกาครบจบแม่ในตรังเลยค่ะ ไปที่ไหนก็มีศูนย์รองรับแขกๆบ้านเธอให้พร้อมแล้วบายบายเลยค่ะนี่ฉันก็ไม่รอช้านะคะ ว่าทำเรื่องเอกสารทอดรถพร้อมแล้วค่ะ แล้วก็มีข้องแท้ในการว่า ประทับใจมากเลย แล้วพอทำเอกสารเสร็จปุ๊บ พี่พนักงานจะพาฉันมาเจอช่างค่ะ แล้วช่างจะแนะนำวิธีการใช้รถพร้อมทั้งตรวจเช็คระบบรถให้อย่างดีค่ะ แล้วช่างที่นี่เขามีใบเซอร์รับรองคุณภาพคัดสรรมาอย่างดีเธอพิกัดศูนย์เธอ ถ้าเธอสะดวกมาศูนย์ในเมืองมันชัน เธอสามารถมาทางวงเวียนปลาพายูนขับตรงมาถึงแยกไฟแดงห้างซิริบันช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ให้เลี้ยวขวาเซอร์ปรีตรงมาศูนย์ก็จะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอรุณไทยเลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการตรัง เอส.ที ได้ทุกสาขานะคะ